สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารที่น่าสนใจมากชิ้นหนึ่ง ที่เราได้มานะครับ คือสมบัติผู้ดี ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติตนที่เรียบเรียงในสมัยรัชกาลที่ 6 ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เอกสารนี้นี่เขาวางกรอบไว้ 10 ประการเลยนะ เน้นเรื่องความสุจริตทั้งกายวาจาใจ วันนี้เราก็จะมาลองสกัดแก่นสำคัญกันดู ว่าหลักการพวกนี้คืออะไร แล้วก็มันยังมีความหมายกับเราๆในปัจจุบันยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือแนวคิดคำว่าผู้ดีในเอกสารนี้นะคะ เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องชาติกำเนิด หรือว่าฐานะอะไรแบบนั้นเลยนะคะ แต่เน้นไปที่คุณสมบัติ แล้วก็การกระทำของคนที่เราเรียกว่าคนดีในสังคมมากกว่าค่ะ
อ๋อครับครับโอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แหล่งข้อมูลบอกว่าหนังสือนี้เรียบเรียงโดยเจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดีใช่ไหมครับ เมื่อพศ 2455
ค่ะ 2455
ข้อแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ ผู้ดีย่อมรักษาความเรียบร้อย
อือฮึ
รายละเอียดนี่เยอะเลยนะครับ เช่น ไม่ใช้กริยาข้ามกรายบุคคล ไม่ส่งของด้วยกริยาแบบเสือกใสผลักโยน หรือแม้แต่ไม่พูดจาอึกทึกในบ้านแขก
ค่ะ
คือการเน้นเรื่องความเรียบร้อยภายนอกมาก ๆ แบบนี้ มันมีอะไรที่ลึกกว่าแค่เรื่องมารยาทเฉยๆไหมครับ
มีสิคะน่าสนใจมากตรงนี้ คือหลักการข้อนี้จริง ๆ มันเชื่อมโยงไปถึงการเคารพพื้นที่แล้วก็สภาวะของคนอื่นนะคะ
ครับ
ทั้งทางกายภาพเลยแล้วก็ทางเสียงด้วย
ครับ
ซึ่งในเอกสารเขาชี้ว่ารากฐานมันมาจากการฝึกมโนจริยา
มโนจริยา
ใช่ค่ะ คือการควบคุมจิตใจไม่ให้มันฟุ้งซ่าน ไม่ให้หยิ่ง หรือว่าแสดงอารมณ์รุนแรงง่าย ๆ
ครับ
ถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือวินัยทางใจนี่แหละค่ะ ที่มันจะนำไปสู่การกระทำภายนอกที่เหมาะสม คือไม่ไปสร้างความอึดอัดให้ใครเขาอะนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันเริ่มจากข้างในก่อน การฝึกใจให้เราตระหนักถึงผู้อื่นอยู่เสมอ
ใช่ค่ะ
ทีนี้อีกประเด็นที่เอกสารเน้นมาก ๆ เลยคือ ผู้ดีย่อมไม่ทำอุจาดลามก
อันนี้ก็ชัดเจนนะคะ
ใช่ครับ มีตัวอย่างแบบชัดมาก เช่น แต่งกายให้สะอาดเรียบร้อย ไม่ใช่ไปจิ้มแคะแกะเกาในที่ประชุมชน
อือฮึ
หรือเรื่องการกินที่แบบว่าไม่กินมูมาม ไม่เอาช้อนส้อมส่วนตัวไปตักอาหารในจานกลางอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ประเด็นนี้มันสะท้อนเรื่องการเคารพตนเอง แล้วก็ความเกรงใจคนอื่นมาก ๆ เลยนะคะ คือมันเป็นการเข้าใจบรรทัดฐานของสังคม แล้วก็เรื่องสุขอนามัยพื้นฐานด้วย
ครับ
การกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้เนี่ย เอาเข้าจริงมันส่งผลต่อภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือโดยรวมเลยนะคะ อาจจะมองได้ว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมในระดับบุคคลเหมือนกันนะ
โหเป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแล้ว แต่กระทบภาพรวมด้วย ไปต่อกันที่หลักการถัดมาที่ผมว่าก็เด่นเหมือนกัน คือผู้ดีย่อมมีสัมมาคารวะ
ค่ะสัมมาคารวะ
อันเนี้ยเน้นความเคารพอ่อนน้อมชัดเจนเลย เช่น การนั่งให้สุภาพต่อหน้าผู้ใหญ่ การลุกให้ที่นั่งแก่ผู้ใหญ่หรือผู้หญิง การกล่าวขอบคุณเมื่อมีคนช่วย หรือว่าการขอโทษเมื่อทำผิดพลาด
อืม
ดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆเลยนะครับ แต่ทำไมถึงถูกเน้นย้ำเป็นพิเศษขนาดนี้ครับ
คือถ้าเรามองในภาพรวมใหญ่ ๆ ขึ้นมาหน่อยนะคะ อย่างที่แหล่งข้อมูลอีกชิ้นเขาก็ชี้ให้เห็นเหมือนกัน การมีสัมมาคารวะเนี่ยมันไม่ใช่แค่การแสดงความนอบน้อมตามลำดับชั้น ตามอาวุโสเท่านั้นนะคะ
ครับ
แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคมเลยล่ะค่ะ มันช่วยลดความขัดแย้งทำให้เราเป็นที่รัก เป็นที่เคารพ
อ๋อ
ซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อทั้งตัวเอง ต่อครอบครัว หรือแม้แต่องค์กรที่เราอยู่ด้วยซ้ำไป เหมือนการสร้างทุนทางสังคมอย่างหนึ่งเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันมีผลกระทบที่กว้างกว่าที่คิดจริง ๆ นอกจาก 3 ข้อหลักๆ ที่เราคุยกันไปเนี่ย จริง ๆ ยังมีหลักการอื่น ๆ อีกหลายข้อเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เช่น การมีกิริยาเป็นที่รัก การมีสง่า ปฏิบัติการงานดี มีใจดี ไม่เห็นแก่ตัว สื่อตรง และก็ไม่ประพฤติชั่ว
อืม
ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเสริมๆกันไปหมดเลย
ถูกต้องเลยค่ะ อาจจะมองได้ว่าหลักการที่เหลือเนี่ยเป็นเหมือนการขยายความ แล้วก็เสริมสร้างคุณสมบัติหลัก ๆ ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะคะ โดยรวมแล้วก็เน้นไปที่การสร้างความน่าไว้วางใจ แล้วก็ความน่าคบหา
ครับ
ทั้งในแง่บุคลิกภาพ การทำงานแล้วก็คุณธรรมส่วนตัว ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้ามองย้อนกลับไป มันก็กลับไปที่แนวคิดเรื่องการฝึกฝนตนเอง ทั้งกายวาจาแล้วก็ใจเหมือนเดิมเลยค่ะ
อืม สรุปแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลนี้ สมบัติผู้ดีจากเอกสารที่เราสำรวจกันวันนี้เนี่ย ก็คือเป็นการเสนอแนวทางการปฏิบัติตน ที่เน้นความเคารพ ความใส่ใจผู้อื่น แล้วก็การขัดเกลาตนเองผ่านการกระทำคำพูด แล้วก็ความคิดที่ควบคุมแล้ว
ใช่เลยค่ะ แก่นแท้ของมันจริง ๆ ก็คือการบ่มเพาะคุณสมบัติภายในที่ดีงาม หรือเรียกว่าการยกระดับจิตใจก็ได้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันจะแสดงออกมาเป็นพฤติกรรมภายนอกที่เหมาะสมนำไปสู่การสร้างปฏิสัมพันธ์เชิงบวก และสุดท้ายมันก็นำไปสู่สังคมที่น่าอยู่มากขึ้น เป็นการเป็นผู้ดีด้วยการกระทำจริง ๆ ไม่ใช่ด้วยสถานะทางสังคม หรือว่าชาติกำเนิดเลยค่ะ
น่าคิดมาก ๆ เลยนะครับ ในโลกปัจจุบันที่อะไรๆก็เร็วไปหมด การสื่อสารก็อาจจะมีความเป็นกันเองสูงขึ้นมาก ลองกลับไปพิจารณากันดูไหมครับว่ามีหลักการสมบัติผู้ดีข้อไหนบ้าง ที่อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันท้าทายจังเลยที่จะปฏิบัติในยุคนี้ หรืออาจจะดูล้าสมัยไปแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ข้อไหนที่ยังคงรู้สึกว่ามันสำคัญจริง ๆ แล้วก็ยังใช้ได้เสมอเป็นสากล ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามนะครับ